ท่านภูธงคำมณีวงศ์และท่านสมใจอุ่นจิต รองเจ้าแขวงสาละวัน ร่วมเป็นสักขีพยานพิธีลงนามสัญญาสัมปทานพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวน้ำตกตาดเลาะ ตาดหัง บ้านหัวขัวเสร็จ เมืองเล่างาม แขวงสาละวัน ระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของแขวง กับท่านสอนธิดา อุณาพรมผู้อำนวยการบริษัทพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวน้ำตกตาดเยืองจำกัด ซึ่งเป็นเอกชนท้องถิ่นของลาวที่ประสบความสำเร็จในการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวน้ำตกตาดเยือน เมืองปากซองแขวงจำปาสัก โครงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวน้ำตกตาดเลาะตาดหัง มีระยะเวลาสัมปทาน 30 ปี ก็คือระหว่างปี พ.ศ. 2566 ถึง 2596 บนพื้นที่สัมปทานประมาณ 9.41 เฮกตาร์ มูลค่าการลงทุน 50 พันล้านกีบ หรือประมาณ 83.33 ล้านบาท แบ่งเป็น 3 ระยะดังนี้ครับ ระยะที่ 1 ระหว่างปี 2566 ถึง 2569 ประกอบด้วยการฟื้นฟูและปรับปรุงสถานที่ การประชาสัมพันธ์กิจกรรมการท่องเที่ยวในรูปแบบลาวเที่ยวลาว การปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานไฟฟ้าและน้ำประปา สวนพฤกษศาสตร์ และสิ่งอำนวยความสะดวกที่เกี่ยวข้อง ระยะที่ 2 ปี 2569 ถึง 2573 ประกอบด้วยการขยายรูปแบบกิจกรรมการท่องเที่ยวทางธรรมชาติ วัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ และพื้นที่จัดกิจกรรมการท่องเที่ยวที่พัก ห้องประชุม ร้านอาหาร และร้านจำหน่ายของที่ระลึก ระยะที่ 3 ปี 2573 ถึง 2596 การบริหารการจัดการการท่องเที่ยวครบวงจรตามมาตรฐานสากล ท่านนางสอนธิดาระบุครับว่าการลงนามสัญญาสัมปทานแหล่งท่องเที่ยวน้ำตกตาดเลาะตาดหัง มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติและวัฒนธรรม ช่วยยกระดับแหล่งท่องเที่ยวดังกล่าวให้เชื่อมโยงกับแขวงต่างๆของสปป.ลาว โดยก่อนการแพร่ระบาดของโควิด -19 แหล่งท่องเที่ยวน้ำตกตาดเลาะตาดหัง เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของเขตภูเพียงบริเวณหรือที่ราบสูงบริเวณในเขตสาละวันและภาคใต้ของสปป.ลาว ทั้งยังเคยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวทั้งภายในและก็ต่างประเทศ นิยมเดินทางมาท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากครับ การลงทุนครั้งนี้บริษัทจะพัฒนาให้น้ำตกตาดเลาะและตาดหัง ไปสู่การเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้มาตรฐาน เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งในระดับท้องถิ่นและสากล ตลอดจนให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และเอกลักษณ์วัฒนธรรมท้องถิ่นให้มีความยั่งยืน ช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจการสร้างอาชีพ ส่งเสริมการมีส่วนร่วม และยกระดับความเป็นอยู่ของประชาชนในท้องถิ่น ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสถานกงสุลใหญ่ณสวรรณเขต